ดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ สามพันโบก แต่ยังไม่ถึง สามพันโบก ก็มากับเพื่อนสาวเหมือนเดิมจ้า
แรง แรงลากมุก
น้องนัตตี้ ตอนนี้ก็คือหน้าดำมาก ลมแรง เลยต้องใส่เสื้อแขนแขนยาวหรือเสื้อกันหนาวนะฮะ เดี๋ยวก็จะให้ดูบรรยากาศข้างหลังนะครับผม เราก็ยังอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีเหมือนเดิมนะครับ ที่เที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีนี่คือแบบเยอะมากเลยนะฮะ วัดก็เยอะเป็นอันดับสองของประเทศไทยรองจากโคราชนะครับ พันแปดร้อยกว่าวัด เราเพิ่งเดินลงมาข้างล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะมีทราย เสียงหอบนิดนึง ค่อนข้างเดินยากนะครับ สำหรับใครที่มานี่ก็แนะนำให้ใส่รองเท้าที่แบบว่าเหมาะสำหรับการเดินพวกแบบว่า ดินแล้วก็แบบพวกทรายอ่อนๆนะฮะ แต่แบบนี้ไม่แนะนำนะคะ <laughs> รองเท้าอะไรอ่ะ ฉันงงมาก ใส่รองเท้าอะไรมา
เราเดินห้าง
ใส่รองเท้าเดินห้างมาเดินสามพันโบก งงปะ ลมอาจจะแรงไปนิดนึงนะฮะ ไปละแม่ <laughs> อีนัท สะพานที่ดีกว่านี้ไม่มีหรอ ทำสะพานให้แล้วครับผมวะ
นี่ก็ได้
กูกับนกสะพานที่ดีกว่านี้
เป็นนักท่องเที่ยวคือต้อง ต้องมีความพยายามเด้อ
ไม่ปกติเขาขึ้นเรือไปไง
เออ เราไม่ขึ้นเรือบ้างอ่ะ
เอ้า
น้ำลดไง
รับยุบแน่ๆเลย
นั่งรถจอเขาพูด
อุ้ยแล้วกูจะข้ามไปไงขากูไม่ได้ยาวขนาดนั้น
เราดูคนจมนะคะ
<laughs> ว่ากูตุยแน่
เออ มันก็ไปทางนี้นี่ เราก็ข้ามไปฝั่งนู้น ดูดิ เราจะไปยังไง <laughs> นัท เราจะไปยังไงมึงหนาดนี้
ๆ
รองเท้าหล่อนสิ
เรือลึก
รองเท้าฉัน คนดูดิ ต้องฝากชีวิตเอาไว้กับบ่อน้ำ ป้อม <laughs> เหี้ย หยุด ปล่อยจม
จมจริงๆนะ
นี่ บ้า บ้า บ้าอะไร ข้ามมาได้เลย บ้าบอๆอะไรเลย ลมเย็นดีนะฮะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณกี่โมงนะตี้ เวลาสี่โมงตรงแล้วนะเจ้า แล้ว มีสะพาน ครับ เดินระมัดระวังนะคะทุกคน ข้ามไปดิ
คิดถึงน้องอ่ะ
ก็เมื่อกี้ก็เจอน้องข้างบนฮะหล่อมาก แต่ก็มัวแต่คิดถึงน้องอยู่นะอีนัทอะไรเนี่ย ดิวน้อง
เดี๋ยวน้อง
หิวน้อง
น้องหล่อมาก น้องน่าจะเป็นคนกรุงเทพ
หืม สะพาน มีที่จับ <laughs> แอบเสียว
มาดูกันว่าใครจะตก
กูว่านะกูน่าจะตบก่อนนะมาถ่ายคลิปเนี่ย
ถอดรองเท้าเดิน
This could be good for me. Lately I was feeling like I.
สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาเที่ยว สามพันโบกนะครับ ซึ่ง สามพันโบกที่นี่นะครับ อยู่ที่จังหวัด อุบลราชธานีนะฮะ ภาคอีสานของเรานั่นเองนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลเหล่างาม อำเภอโพไซ จังหวัด อุบลราชธานีนั่นเองนะฮะ โบกหรือแอ่งน้ำในภาษาอีสานนี้นะครับ ผมเกิดจากการกัดเซาะของกระแสน้ำวนจากแม่น้ำโขงนะครับ ที่ไหลผ่านไปมานะครับทำให้เกิดโบกเนี่ยนะครับ หรือว่าแอ่งน้ำเนี่ยนะครับ มากกว่า สามพัน บ่อนั่นเองนะครับ
Okay, let's go.
ตอนนี้ก็คือหาโบกมิกกี้เมาส์ไม่เจอ แล้วก็โบกหัวหมา ทุกคนมันสูงมาก แล้วก็สวยมาก โอ้โห ตั้งอยู่ใกล้ประเทศลาวอีกแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นประเทศไทยจังหวัด อุบลราชธานีฮะ อำเภอโพไซนั่นเองนะครับผม แล้วก็ประเทศลาวอยู่ฝั่งนู้นเนาะ อันนี้เกิดจากการกัดกร่อนของแม่น้ำโขงนะฮะ เป็น เป็นน้ำวนก็ทำให้เกิดแบบเป็นแอ่ง เป็นแก่ง เป็นบ่อแบบนี้นะฮะ อ่า แล้วก็เกิด เอ่อ มากกว่า สามพัน แอ่ง หรือว่า สามพัน โบกในภาษาอีสานนะครับผม ลงไปสิหญิง โดด หมายถึงลงไปในเนี้ย
ขาพลิกลง
<laughs>
ตุ๊บ ปั๊บ
ปังไม่ไหวเลย
จ้ะ
สวัสดีค่ะ หามิกกี้เมาส์นะจ๊ะ
น้ำวน
รู้สึกว่าตรงนี้มันตื้นปะ
ตรงไหน โอ้น้ำวนดูดูดูตรงนั้นก็เห็นได้ชัดเลยแบบ วนไปแล้วก็วนกลับ โดดน้ำจะสวยมากเลยนะ ต้องโดด หนุนรักจะยิ้มแบบนั้น
สอง
กดโกรธ <laughs> กดโกรธแล้วนะ กดโกรธแล้วนะแครอท
หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
ยังไม่ไปไหนจ้ะอยู่ที่เดิม วนกลับมาที่เดิม ยิ้มสู้
มิกกี้เมาส์
อ่ะมิกกี้เมาส์หูข้างหนึ่งไปไหน
หูขาด
หูขาดเหี้ยอะไรนี่มันเป็ด เฮ้ยหล่อนเป็นดีซ่าเหรอทำไมหน้าเหลือง
นี่คือทองที่นี่จริงๆเหรอทุกคน
อุ้ยสวยอยู่นาตรงเนี้ย
เรามาหาทองคำกันเถอะ
ทลายเซ
ทะเลทราย อย่าเหยียบ มันจะไม่มันจะไม่สวยนะอีนัทโอ้เป็นรอยตีนแล้วล่าสุด ปังไม่ไหวมา
Yeah, yeah. <laughs> M D, J P B. It's only right, baby. Yeah, why you mad? I got a bag, bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stubbed, that's a fact, yo. And if you think I'm frontin', you can run it back, yo. Go and run it back. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. You know.
อุ้ยนัทสวยมากอยู่ในกล้องอ่ะ สวยจริง สวยมาก
ถ่ายยังไงให้เหมือนอยู่ในทะเลทรายมาเร็วๆเดี๋ยวจะ
ต้องนอนแล้วแหละกูว่าถ้าจะนอน มุมถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งนะคะ เดินมานิดหน่อยก็จะเจอแบบทรายนะครับผม ทรายแม่น้ำโขง ข้างหลังนี้ เราก็เลือกมุมถ่ายรูปเองได้เลยนะคะ ตามใจชอบ อยากไปประเทศลาวแล้วนั้นเนาะ อยากไปแบบวังเวียงอะไรเงี้ย คนลาวไปหาเอาสิคะ เพื่อนอยากได้ผัวคนลาว ไม่อยากได้น้องหรอก อยากได้ไปหมด ส่งคลิปนี้ให้คนนั้นดูกันนะ
ไอ้นี่ทำก็หมดแหละ
จริงเหรอ ทำไมเธอเป็นคนล่านแบบเนี้ย
นี่ไง
แสงแดดสวยมากเลยทุกคน
พี่ป้ามาถ่าย เอาถึงให้หน่อย
ไม่ ถ่ายรูปอีกแล้ว สำหรับวันนี้นะครับออยก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ออยด้วยนะครับ